คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีคำหยาบคาย หรืออาจมีการเล่นผิดพลาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ หรืออาจมีเสียงรบกวน ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับ
มาครับ เฮ้ยโดนกูไปดิโอ้
อ่า
ไอ้เหี้ย ไม่นะ กิฟฉัน
เออ เฮ้ยเหี้ยยังไม่ตัดกองเลย
เอาเหรอ
เออ
อุ้ยรู้ได้ไงวะ
เรียงการ์ดนี่หว่า
อุ้ยโอดสาดยังไว้
นี่ช็อตกันเลยอ่ะ
เออช็อปไปเลย
ซอก
อุ้ยกูชนะ
โกรธป่ะโกรธป่ะ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธไม่โกรธ
พูดเองนะ
เออ เอาดีๆนะ โอ้ยเยี่ยมาเจสซี่เหรอบาเตอร์
เป็นศึกระหว่าง ดากอนิโอเวอร์ลอดกับมาเจตี้เหมือนในอนิเมะ
อันนี้ไม่มีใช่ไหม
ฮะ
มึงดูภาคไหนมาเนี่ย
ในยุคเก่าไง
ไม่มีมันไม่เคยสู้กันมาเจสกับดีนไม่เคยสู้กัน
ไม่มีเหรอ ก็เป็นในนี่ไงเราก็ทำเองไง
อ่า รู้หลังเหรอ
เออ
จริงป่ะ
จริง
คิดกันอ่ะเปลี่ยน เออต้องยิงดีวะ
เย้โคตรโกงอ่ะ
เรียงมาช็อตไม่แตกเลย
ไม่เหี้ยเนี่ยมันสั่งมา
กูรอมึงอะ
กูเรียงกองแบบ over trigger อยู่หัวกองแล้ว
เอาไว้กาดก็ได้
เออ อ่ะ stand up Vanguard ยิงเกาเบฟไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นใคร
เอา แล้วนะแวนการ์ด ชื่ออะไรวะ
เข้า turn จั่ว
คอนโล
ฮะ
ในอนิเมะ
ท้อเลย
มาครับ
ทิ้งครับ ride เป็นป่าน้อยมารอนแล้วจบ turn
เอ๊ทิ้งครับช่วงหนึ่งใบ ทิ้งครับ ดาวนี่ก็ โซแบนหนึ่งใบ หยิบ ดาบหนึ่งใบครับ
หยิบดาบ
ขึ้นมือครับ
อ๋อ
ขอหน้าแล้วผมเรียงก่อน สับหน่อยครับ เริ่มอ่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบ
Over trigger
หนึ่ง สองไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ดูเยอะ
ไปเลยเฮีย อะไร ตกทีก็งอนแล้วเนี่ย8,000ครับโอ้ยนรก
ไม่กา
ฟอนต์มา
โอ้ยฮ่าฮ่า มาทำไมอะจิ้งเหลนอ่ะโอ้ กระปุกอ่ะ
เสร็จ
skill เปิด7หาบาร์เตอร์เกรด2ได้เป็นบาร์เตอร์ดาร์ค
คาราบายิง บัต
บาร์เตอร์
บัตเตอร์ เฮ้ยบัตเตอร์
ไปเฮียนี่ยืนอยู่มึงตายแล้ว
เฮ้ย เย้แพ้แล้วเนี่ย
ยืนกันได้จั่ว
มันยิงไม่ได้มันจะได้จั่ว
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
เฮีย ตีแวนเลย
ตีเรียกาศโอ้
10,000เท่านั้น
เข้าเลย
ได้เช็คเป็นบาร์เตอร์เบรกไงล่ะผ่านเทิร์น
เอ้ย หำ
ทำไมไม่แบบยืนกันได้จั่ววะไม่เก่งเลย
จริง
เพิ่นจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งดาบเลย ไล่เดอะแวนการ์ดเอาดาบเข้ามา เฮ้ย ไป เป็นคอ
ตกอีกทิ้งหนึ่งจะเป็นอะไรไป
ไม่มีหรอกพอแล้วพอแล้ว
ไม่กาด
โอ้ยอย่าตกทิ้งก็พอเฮ้ยเคสัตว์ ขี้ พลัง
พีจี
พอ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 
โอ
เอ้ ออย่างนี้ดิวะ
ย พลังไหนพลังนี่
ขี้พลัง
เออ
10ขอ5 บาทฮิสกิล ขอ 5 พอ้
โอ ยฮะ
ขอ5พอ
อย่างนี้ใครสวย
ขอ5พอ
ใครรวย
อย่างนี้ใครสวยอย่างนี้ใครสวย
5 พอ5 พอ ปล่อยไปดิ
ใครสลวยเลย เจ๊งบ้งอ่ะ
พอเถอะเฮียมันกันเถอะเฮีย
ฮะ
กันเถอะ
คิดอยู่คิดอยู่
เออคิดไป เหมือนแล้วบอกสโลเพ
ไม่ก็คิดอยู่คิดจริงไง
เออ 28 28
ไม่กล้าครับโอ้ยมาเจเตอร์หลอดบาร์ตี้
โอ้ยโดนมาเดตี้บัตเตอร์จั่วหนึ่งใบ
เข้าเทิร์นจั่ว โอ้ย
กลัวจังเลยครับฮีฮีฮี
ไลโด
เฮ้ยทิ้งแล้วเลย
มาเจตี้หลอดห้ามกล้วย
เฮ้ย ผมไม่พูดเลยแสงแล้วเงาอ่ะแม่งไม่คอนเทนต์เลยวะ อ้าว
ลงบาร์เตอร์เบดบาร์เตอร์ปุ้ง
อ้าวบาร์เตอร์
ลงบาร์เตอร์ดาร์ก
บาร์เตอร์เขาไม่มี
บาร์เตอร์เบดตีแวนเกิด
10,000ใช่ไหม
10,000
10,000
10,000 10,000เท่านั้น
อ๋อมีแค่นี้
เชื่อแล้ว
ได้ใจ
ชัวร์
อันนี้จะเป็นตีออก15ใช่ปะแต่เป็น 3 ได้
ตอนนี้ 13
แต่ตอนมันตีจาก15ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่บอก
โอ้ยเออใช่แหละ
มันยังไม่ถึงเวลาไง
กูถามว่าตอนมันตีไง
ไม่รู้ไงอาจจะไม่กดถิงก็ได้
เออเออเออดีเว้ย10
เออ กินอะไรอ่ะ
ไม่ผิดไม่ผิดโอ้ย
10,000แวนเกิด
จะตายไปเลย
โคตรโม้อ่ะ
เจ๋งไอ้สัส ตีออก จำไปก่อน
แวนการ์ดโจมตีสกิลเมื่อตีเอาบัตเตอร์เบดกับบัตเตอร์ดาร์กอย่างละใบเข้าโซจากนั้น ถ้าดูดบัตเตอร์เบดเข้าโซรีไทาย
โอ้ยมันไปได้ไง
แล้วก็ดูดบัตเตอร์ดาร์กเข้าโซบวก1ได้ จากนั้นมีเบรกกับดาร์กในโซอย่างละใบบวก2,000บวก1คลียังไงล่ะพีจีมา
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มี
อ้าว
15ใช่ไหม
15 2คลี3ได้จ้า40,000 3ได้ triple drive first check second check
โอ้โห
third check โอ
โอ้ย้สัส
ยกูตายอ่ะจบ turn
โอ้ ย กูเดิน โอ้ยกูตีไม่เข้าด้วยจัว
สภาพอย่างตาที่แล้วเลยไอ้เหี้ยขนาดไม่เคยก่อนเลยสัส
ใคร ไลท์เดอะแวนการ์ด1 CB เป็นไงโหดป่ะโหดป่ะโหดป่ะ
โหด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 
เปิด7ใบ
FFR ด้วยอ่ะ
fucking แร
โอ้ย
โอ้ยยังไม่มี
โดนแบนเลยอ่ะเฮีย อืม
โอเวอร์ซิกเกอร์
ครับเพื่อน
จ้ะ ตัสให้หน่อยหาดำคืนก่อน โอ้ยกูตายเนี่ยตรงตรงเลย
โอ้ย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 การล่วงการล่วง
บวก 5,000เอา เกมบอส
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย เรียงกองเฉยๆอะ
เอ้า24
โอ้ยบูเลยอ่ะ
บอสเลยเกี่ยวน้ำเหี้ย
<laughs>
ไอ้นรก
อะไร มันดีอ่ะพี่
นี่
35,000สองได้
แน่ใจ
ชัวร์
แน่ใจไอ้สัตว์ตายไปเลย
ชัวร์ ไหนตายใครตายวะ
เอาอยู่ขอ5แบบ5พอ ขอ5พอโอ้ยเออจะตาย
ป้องกัน เธอของฉัน Stand and Draw โซน่าไรท์มาเจตี้ลอร์ดบาเตอร์
ไม่ให้
โอ้ยจบแล้ว ลงเอ็มไล สกิลโซบาหนึ่ง เปิด5ใบบนสุดหาบาเตอร์หนึ่งใบไม่เจออ่ะ
ตี
เปิดหน้าคู่แข่ง
ไม่แต่กูว่ามึงได้ออกเว้ยอันเนี้ยกูว่ามึงได้คี
ได้อะไรออก
ได้คีได้โอเวอร์แน่
อยากได้ฮิวฮิวอ่ะ ลงบาเตอร์เบรด
บาร์บัตเตอร์
<coughs> ชัวร์
แทงแม่ง
เอ๊ะ เออ
แทง
ตุ้ม
ไปเลย
แล้วก็ลงเลย บาเตอร์เบดตีแวน20,000เอ็มเวลาเห็นบาเตอร์ตีบวก 5,000
โนแกสฟอนเทเกอร์
มาเจตี้ลอร์ดบาเตอร์ตี
กระจก
รีไทาย
โอ้ย
บวก5เผา
โอ้ย
ทวินไดรเวอร์
ทวินได้เหรอ
ใช่ไม่ได้ดูดบาร์เตอร์ดาร์ก
ไม่ได้ดู
โอ้ยใจดอกโอ้โห
อืมตาเขาขอ
โอ้ยทำไงดีเนี่ย
แทงแม่ง
มือเหลือกี่ใบอะ
สองใบ
ในกรณีนี้นะฮะ
เขาจะได้5แดมเลยใช่ไหม
ตีมาดิ
ไม่มันโดดมามันไม่ เออก็ได้เลยแต่ว่าสมมติบาบาบาแป๊บนึงนะ
คดีเป็นคอร์สเทอร์หน้า
แต่มันจะไม่ยืน15
A few moments later.
ต่ออย่างนี้แล้วกัน
อืม
แดงไม่เกิน
เอาไม่เกินเหรอ
ใช่
ใช่
โอเค
ตีวืดบวก5,000
เก่งยัง
แล้วก็ตี
เท่าไหร่ครับ
45,000
หนึ่งคิดคอน
หนึ่งคริติคอล
โนแก๊สฮีนไม่ได้
จบโชว์ อยู่ได้ก็โกงแล้วอ่ะ
จั่วแก๊สหนึ่งใบฮ่าฮ่า โคสเบรกไว้ ไม่ต้องนะ
5,000นะ
ไปเลยจบจบสัตว์
เสร็จ
โอ้ยเอมิไลเอมิลีโลยโอ้ย ปล่อยเลยดีไหมล่ะ ปล่อยก็ได้
เดี๋ยวมึงล้มมวยกูนะ8แวน เท่านั้น
32,000 2ได้
มึงแน่ใจนะ
มา
ชี้พลัง เฮ้ยเท่พลัง
<laughs> เออ
ไม่มีอะไรจะทำ
โอ้โหเฮีย
ไปอีก 5,000ไปเลย
เฮียเฮีย เป็น
28 3 6 41
41,000
โอ้
55,000มาสอง trigger ของนายอ่ะ
โอเวอร์ที่เกิด
ได้แล้วโอ้ทิกเกอร์ดอทิกเกอร์
ดอก่อน
ไปที่แวนการ์ด
พลังแวนการ์ด เซคันเจ็ค โอ้ย
ฉันยังไม่ตายหรอกนะ
บ้าเอ้ย
ใครคุง
บ้าเอ้ย
โอ้ยเฮีย
เซนโด
ลงเอมิไลโซบาหนึ่ง
เออห้า
เปิดห้าใบหาบาเตอร์หนึ่งตัวโอ้ยมาแล้วไอ้เฮียบาสเตอร์ดาร์กยังไงล่
เออสิไอ้เหี้ย
โอ้ยแตกว่ะ
ะ
หมดมือ
หมดมือไป
สีแดงเหรอ
โอ้แตก
เบฟโชว์เบฟ
เบฟโชว์
เบฟมือศูนย์นะพี่ เบฟเบฟชูเบฟ เดี๋ยวเราเบฟแล้วเพิ่ม
เบฟแล้วเนี่ย
เอาลงไปอีกเบฟ
ไม่พอแล้ว
เบฟมือศูนย์นี่เหี้ย
พอแล้วพี่
เออเดี๋ยวไม่เดี๋ยวได้มามือเกินกด skill ไม่ได้นะเว้ยสัส
เออไม่เป็นไร
เอาตายเลยบอตายเลย
ลงไปเลย
เผื่อรอดเผื่อรอด
มันไม่รอดหรอก
ไม่รอดหรอกไอ้เหี้ย
เออไม่รอดหรอก
20ตีเตียน
เอาไปเถอะไอ้เหี้ย
แวนสการ์ดโจมตี บวกหนึ่งได้ได้ยิง อยู่ที่23สองคลีสามได้ยังไงล่ะ
23
23สองคีสามได้ไม่ได้เพอ
อันนี้ตี20อันนี้ลงมาเป็น 25
ตอนนี้ 20
เออ25
ทริโปไดเช็ค
perfect กา
โดโรทริกา
อย่าขี้พอ
บอกให้ตีไปเลยจะจบ
ไอ้เหี้ย
เออมึงตีข้างทำไมวะ
คาร์บานหนึ่ง
มันพีจี
มันเป็นสูตรด้วยเพื่อน
อ๋อ เป็นสูต
จริง
สูตรก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ย
รก๋วยเตี๋ยว
20,000แวนบวก5,000 35,000แวนการ์ด
อืม
จบเทิร์น
เหลือ5 เราก็ต่อไป
ไม่กันข้างนั้นหรอกไอ้สัสกูตีห้าจัว
18ตี
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย18ตี ใบ18 25
เดี๋ยวเข้าสู่แล้ว
โง่แล้วโง่แล้วโง่
กู 7,000 นะเฮีย
มีโอเวอร์ซิกเกอร์อย่างนั้นนะห้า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 
25 15,000 1
25 35
15,000 2ใบ
25 35ต้องการ40,000
เฮ้ยเฟิร์ม
โนการ
แต่เป็นโอกาส
โซโลบนรัว
ชี้ออกไปเยอะแล้ว
จริง
มีหรอกจะมีโอเวอร์
เอาดอกมาดิ
เอาจังหวะนั้น
เฮ้ยเอามาดูเอง
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
อดเลย
ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยชี้สามใบยังเหลือเยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อยๆเลยฮ่า
อยู่บนมือเปล่า
มันเฮียอะไรหมดแล้ว เราชี้หนึ่งแค่6แดมไม่เป็นไรหรอก
เออโอเวอร์ยังไม่ออกเลย
ท้อเลย
50
40,000
ต้องได้
สองได้มาใครคุ้ง
ใคร
โอ้ยเป็นพีจีแล้ว
ชี้
โอ้ยเหี้ย
ได้คีย์จริงด้วย
ไอ้นี่
เราปล่อยแวนเลยไป
โอ้ยเปิดไว้
18
18 28 18 28 28 38
สองได้
สองได้ ไอ้นี่18ถ้าไอ้นั่นจะ23
ถึง23
ถ้าได้ทิ้ง 33
33 อ๋อถ้าสองเด็กแพ้เลย
พี่ไม่น่าเล่นเลย
เลือกเอาข้างหรือแวน
นี่มันมีพี่ถือไปจริงแล้วเอาอะไร
มึงรู้ได้ไง
ชี้พลัง
เอาเฮียแล้วตายเหมือนเดิม
ก็มึงได้ไป
ตายเหมือนเดิมอะถ้าสองทีกันก็ตาย จะให้แวนให้ข้างกันก็ตาย
ไป